โอ้ยได้ชายสาวนั่งน้องจบเพียงปอสีเป็นสติตำต้อยความหลู่บ่ลายรูปขี้ไล่ไก่กำดำมองบ่คงไปทำงานราชการคือเพื่อน เงินเดือนนั้นปันเอาได้อยู่บ่มีเงินต่อสู้นั่งน้องจริงเก เดเดจำเจสมสารชีวิตทรมานสมสารเรื่อยไป ทำไรไถนาสุดฝืนวันอมคมเกืนคืนขมต้มใจ บ่ได้เรียนต่อมอซอผิวกายดำคำมอซออยู่บ้านทำงานก็พอไม่ได้เรียนมอสอโอละหนอตัวเราเอาความรู้มีเพียงปสีบ่มีคนยองยองมองหน้าว่าดีพี่และน้องบ่ต้องกล้าทำถึงหาว่าฉันเป็นคนต่ำภูมิความรู้เป็นสู่แต่การทำนาเช้าฟื้นตื่นมาหากินตามบ้านอาบเหงื่อต่างน้ำทำงานอยู่ไปตามพื้นบ้านทำงานแลกเงินสังคมค่อยกะบอกใครเข้าค่อยเว้าบอกเก่งอีหลี ไม่เหมือนกับพวกผู้ดีขนาดตัวคนนี้ก็เห็นบ่มีน้ำยาชาติตะข่อยพระราฉันมันตำทำแต่งานอยู่บ้านมาแท้แต่ใดบอกเคยใดไปเที่ยวเมืองหลองบอกเคยไปเที่ยวกรุงดังคือสาวน้อยสาวชาวบ้านเขาไปด้านต่อเรือแต่ฉันเท่านี้บ่มีเส้นดังเขามาเศร้าหัวใจดักเกินขันเงินตัวเดียวก็บ่มีใครช่วยอามวยอาตีอากูเขามีสัสู้ไปได้สบายส่วนน้องไม่มีเส้นมีสายมีแต่ตากับยายเลี้ยงควายไถนาอะไรแท้แปะคนบ่ซื้อมีแต่ทุยหน้าเถื่อเป็นเพื่อนสวนนุ่มพวงนั้นเขาก็บ่สนใจบ่มีไผหัวซาว่าฉันมันเกหันเฮเว้าไปเมาสมัยบ่อะไรสำข่อยมันเตยตำสกุลอย่าวุ่นไปเลยพี่จ๋าเห็นว่าเป็นชาวนาอ้ายนั้นอย่าเฝ้าเมินวันหนึ่งถ้าหากค่อยมีเงินค่อยจะส่งบัตรเชิญไปเที่ยวบ้านนาไปกินต้มกบต้มปลารำกุ้งสุราเราขาวแสนดีมีหรือไม่ไผ่หน้าเว้างาฉันบ่อายแต่น้อยตัวข่อยบ่กลัวพูดยั่วๆบ่กลัวพี่คนใดเป็นคนไทยคือกันดังเดี่ยวกับเจ้าเอาความรู้หนูบ่หันกะใส่ฉันบ่ได้ห้ำหัวเรียนกำไฟสูงใจมันมุ่งเอาแต่ทำนาวาสนาของฉันมันพ่อเพียงนี้มันพอเพียงนี้ โอ้ยได้ชายทุกมือนี้เป็นที่สุขสมสมาค คมสาวแซวแหวกแนวชาวบ้านสาวจำซามาเลยพวกพี่หนูนารียาซามาแม่นซอยกันแซวเท่านั้นบ่ต้องวันคนใดบ่ต้องไปหัวซาซ้ำคนเขาเว้าใช้กินเหล้าเฮาเมาน้ำทามาสนุกขึ้นเขื่อนกันให้มวนยิ้มกินอิ่มแล้วเขาบอนนั้นเว้นเป็นคนไทยคือกันสิวันอย่างน่าทันเสรีนันเทียมกันกับผีบ่มีถอยแต่ก้าวสาวหล่อนก็ไฟเห็นไหมพวกผู้ชายหน้าโง่ลูกโม่ฉันอยู่ที่เอวพันผูกใส่ลูกไว้แล้วเตรียมไว้ยำแซวถ้าคนไหนมากวนแซวให้ม่วนกวนคนรูปหล่อแซวให้ม่วนกวนคนรูปหล่อยาต้อแหลเธอหน้ามาแม่เพื่อนฝูงแทนบ่ยุ่งมุ่งแต่ดูหนังมีแต่ฟังนิยายมวนไหลละล้นคนเขาบ่บ่มีเอาหูใส่ไผสิมาเย่ยๆบ่เคยย่านผู้ใด นี่ไงพวกอีสาวจอมซาแต่ถ้าหลอกใจจิโก แต่งหน้าดีตาเดินโชว์ถ้าคนไหนโมโหพวกจิโกมาเลยเคยเห็นบ่น้อยย้ายบันทงคงสิเกียรตินำหน้าสาวสาดานูพ่อแม่ตัวบ่ให้อยู่เฉยๆย่าได้เหม็นฉันเลยเฮ็ดท่าเฉยเอาไว้หัวใจว่างนั่งบ่เอาพายุมีแต่ทำหน้าบูให้มันสาวบ่เศร้าพวกเรานี่มันสาวจอมยุงต่อรุ่งเที่ยวได้ใครสนเที่ยวไปให้มันหายกังวลหนุ่มน้อยน้ำมนจะไม่สนใด ไม่สนตัวน้องก็ไม่เซ จะวิเศษแค่ไหนผู้ชายไม่รักตัวฉันก็ไม่ว่าขอแต่เพียงเห็นหน้าครั้งเดียวก็พอขอเป็นแหล่งพายกระเป๋าเซมบอนนำกดสิได้บ่นอกคุณพีขั้นหาขอบ่ได้อย่ามาไกลหมัวฉันแท้เท่านั้นบ่ต้องวันคนใดบ่ต้องไปมามัวมัวกำตำช่องฟังภาษาบ่มีหวังเป็นคนตัวเมียแต่ยั่วให้กล้าตาหมางใส่ชายรูปขี้ไล่บ่ได้ไปนั่นตายของน้ำไถปนไผได้คนพีบ่มีไผเกี่ยวของทางน้องแห่งดี ที่นี่มีแต่ความสุขหมดทุกข์สุขกายและใจอยู่บ้านทำงานเลี้ยงยายหากินซ้ำตายอยู่กับยายและตาน้ามีข่าวสาวบอกแค่ดอกพีบ่มีเงินอยู่ใดไทยบ้านหมู่เฮาบ่แม่นเว้าอวดเก่งบ่หาเมืองอีสานของไทยอยู่ไปคงหูหนูนางหลาสิพากันไปเที่ยวบุญบันไดแม่นคอยสาวหน่อยเที่ยวงานออกจากบ้านเที่ยวแต่เฮโลพวกผู้ชายโลโลอย่างโง่ได้ไทเกเกหรือไม่สิไปนำน้องบ่บ่มีเงินสันบ่มาขอน้องในตีว่าเท่านี้สิมีแต่เฮโลว่าเท่านี้สิมีแต่เฮโลพวกจิโกเขามองสองน้ำเป็นกลุ่มสองน้ำเนาะเป็นกลุ่ม โอ้ยได้ชายไปไปก่อน ไอ้หนุ่มยาโสธรจะผู้คอนอำทำจะได้ใช้เอ่ยใช้สิหนีจากน้องจริงแท้แน่หรือใจน้องเสือถือแต่ความรักขอสมัครเป็นแฟนต่างแดนเด้ออายใช้ไปแล้วอย่าลืมแนวมันแก้วเคลื่อนหน่อยหัวใหญ่ดอกเด้อเด้อพี่นางสิบวชไว้ทามาแล้วค่อยกินได้กินกล้วยให้พี่ฝากน้ำกาได้กินปลาให้พี่ฝากน้ำหงส่งมาหาน้องทางพระสังสีเหลียวทางคอยพี่ชายสิหนีจากน้องคล้องมือแต่สิไปน้องบอกว่าอย่าสะเล่าลืมเด้ออย่าสิเผลอลืมคำสั่งจำเด้อเจ้าเมาน้ำอายบ่สะได้สู่เก่าเอาบ่คุณพี่เลยสิหนีจากน้องหมองไม่ใส่มอนหอมนกก้อนหนุ่มยาโสธรแก้มบ่อ่อนดักสาวสาดาคามันบ่งามคือหงที่ลดลงหรืออายไม่เห็นหน้าชายสิมาทองไหมแพ้สบายอีน้องจองไว้หาลืมมือได้เด้มือได้ฝ่ามืดคืมน้องสิไปนอนซึมถ้าอายุในบอลดอกเด้อคุณพี่หนุ่มเมืองยาโสธรสร้างมางามแท้อายเสียดายแก้วหน่อยใส หัวใจน้องนี้ขาดดินพอได้ยินเสียงพี่สั่งสาวจิตใจน้องนี่ปวดร้าวพอได้ยินผู้เบ้าสั่งสาวสารคามตามใจแล้วอยากนำแนวคนรออำเภอคำขันแก้วไปแล้วบ่มา หน้าตาของฉันก็ไม่หล่อพ่อแม่ของน้องก็ไม่รวยไม่เหมือนยโสธรคนสวยพ่อแม่เขารวยสวยซึ้งตึงใจ จากไปใจฉันเป็นห่วงและสวงเหมือนบ่วงมาใจ พี่จ้าน้ำตาน้องไหลที่พี่บอกไปสั่งสาวสารคามตามความเบาเมามันหรือบ่พอสิมายำน้องข้องใดบ่ใช้อาจากน้องร้องสั่งเป็นเพลงเสียมาแล้งละเพิ่นยางเดินขึ้นบ้านหวานไอ้หวานอายอย่าหวานคำเบาข้าสิเศร้าจริงๆให้มาเว้าน้องไม่ดอกเด้อคนพี่หัวใจทั้งสี่ห้องข้องอายผู้เดียวเดี๋ยวเบิ่งน้องมองเบิ่งสายตาเป็นภาษาความรักฝากไปน้ำสู่หนูนางหล่าสาละคำเอ่ยสั่งฟังแต่ความสั่งอายใจน้องห่วงน้ำแก้มอำทำหนุ่มยาโสธรถ่ายย้อนย้อนย่ำจนใจห่างจงระวังไว้ด้วยเมื่อบานอย่าเผลอสั่งเธอเมื่อวันที่จากขอฝากดวงใจของสาวให้พี่ไปบ้านชั่วคราวรีบกลับมาหาสาวที่เมืองสารคามย้ำไก่น้องอย่าให้ไผมาลวงหลอกอ้ายให้ห่างจงสงวนไว้บ้างคำน้องสั่งใช้น้องบอกอายหลายเทื่อหลายทวนสารคามคนจดสิคอยทนน้ำอาย สิโบกมือนำอาย โอ้ยเด้อชายในหัวใจพอปานไว้ดอนสอมจนสะบัดสะบอมกายกระพร้อมขาเชียนในหัวใจข้างหน้ามองมัวสัวตาไต่ลงฟ้าปรากฏเสื้อตัวเองเส้นกับความผิดหวังเบื่อลาพลาหน่อยการหลอกคอยคือจังเนินนานสาคอยเวลาสมหวังและแห้งต่างตาใสบ่สงความว่าไว้ทำให้อ่อนแอแพ้เพื่อนแล้วมีตั้งแต่จะได้ทั้งละอายฟุ้งชนบ่อาจทนท่านใดขอเอาใจถวายหลวงตาเจ้าหนูก็เศร้าพักผ่อนตอนนี้ขอฝากไว้ท่านเขาวัดว่า หลวงตาสงสียิ่งใหญ่หนูขอเอาใจท่านเขาวัดว่าสงสารหนูเถิดหลวงตาหนูเบื่อระอาผิดหวังเต็มทน เหนื่อยและเกินชีวิตคิดไว้บ่ผิดจนสมองเวียวนอาจจะเสียตัวเสียตนสิ่งแวดล้อมมันวนหลอกล่อล้มลวงเกิดมาไม่มีความสุขพบรักก็ทุกข์มีสิ่งขัดขวางทุกโศกดอกใจทั้งปวงมันแน่นในสวงเหมือนแกล้งลวงทันที่หลังนั้นแต่เป็นสาวขึ้นใหม่ที่หลังนั้นแต่เป็นสาวขึ้นใหม่หัวใจยังประว่างบ่เคยสั่งถึงมัวดีและชั่วบ่เคยผ่านสังคมพ่อแต่ปีหลังมาพอผู้ชายคนนั้นแสนสุขสันต์หักอายสัตว์ท่าแถ่บ่เคยไว้เคยวางมังสิเป็นผู้สร้างนอนรวมหัวมอนมาตอนสองปีกว่าๆเขาเริ่มทำชั่วผิดคำสัญญาชอบควงผู้หญิงไปมาออกหน้าออกตาเย้ายวนจนเสียนหมดแห่งความเพียรได้แต่เวียนสมองทุกวันใจแบ่งปันคนอื่นนั้นได้เป็นเจ้าของต่อมาก็สู่ของกินดองจะเรียกจะร้องก็นึกอายตัวเองหัวใจเพลงสมรวนห้อมหำหัวใจเพลงสมรวนห้อมหำเก็บเอาความชอกช้ำมารวมเข้าใส่กันนับมือนั้นแล้วก็นับมือนี้บอกลบคูณหารดูความหวานความขมเก่งกันหรือไม่ตัดสินใจเห็นเขามีความชั่วเกินดีและส่วนสมควรหยุดพักไว้พ่อแล้วแก่กันจากวันนี้ไปข้างหน้าหัวใจดังว่าขอยกเป็นทานขอมอบไว้กับสมภารก็ขอพุนท่านพิจารณาความรักจบแกมเพียงนี้ถึงชายอื่นมีจะยื่นมือเข้ามาล้างมือเก็บดอกไม้บูชาถวายหลวงตาจบสิ้นกันทียังมีบางชายได้ยังห่วงยังมีบางชายได้ยังห่วงหวังสิร่วงหลอกน้องเศร้าอายอย่าปันใจดวงนั้นนอกฝาดทานหลวงตาใจดวงนั้นนอกฝาดทางหลวงตาบอกขอเอาขึ้นมาบอกว่าเศร้าพอแล้วบอกว่าเศร้าพอแล้ว โอ้ยได้ชายเว้าเรื่องใจขั้นบ่มีไผหามพออยากตามไปยิงให้นอนกิ่งขาทีกฎหมายมีผูกมันพ่อได้ดังปอง ความหักน้องถูกเส้นมองแหนแม่เสี่ยวเงินคำถูกล่มสิบล้อย่อมาให้ในใจแหลกเปลี่ยนบ่เคยรักขาดเขื่อนยังมั่งดังวังน้องช้างดีกว่าเขารักกุ้มใจจังนักมาเห็นเขาควงมาจูจีคุยกันต่อหน้ามันปวดอุราแทบจะบ้าจริงๆอยากร้องให้ดังก้องหูให้ดูให้ดูว่าคนอื่นเขาทิ้งเห็นเขาซ้ำอ่อยอ่อยอิงโมโหจริงๆอยากจะฆ่าเขาตายมองเรามันเศษกระดาษเขาจึงบังอาจทำหลายลงไป อยากเอามีดกรีดดูหัวใจว่าเลือดข้างในสีดำหรือแดงหรือเขาแกล้งเขาแสดงจัญญาตัดหน้าคนโง่หรือเขาแกล้งเขาแสดงจัญญาตัดหน้าคนโง่โตมันคนบ่โกเงินใส่บ่ได้เขินและอายใจร้ายนะเธอเขินและอายใจร้ายนะเธอเมื่อฉันเพ้อเธอก็ควงใครมาลืมสัจจามันช้ำมันชอกมันคนเอาหอกแสบฟังกังใจคนมองใหม่สร้างบ่เรื่องเหตุใจน้องพูดไว้ขมำค่อยถนอมบ่ให้เหตุใจเจ้าคุณมัวทุกมาตัวและน้องชั่วหน่อยได้สร้างบ่ใจทำลงบ่จงเลยทำได้คิดคิดไปแล้วตัวเองบอกผ่องแสดงเป็นตัวร่องให้นางเอกเขาเรื่องคือจังเขาว่าเพื่อนใจหน่อยสั่งเป็น ไม่เห็นได้ฟังแต่ข่าวไม่ห่วงดอกเจ้าถ้าไม่ขวางกันมาแต่นี่มันต่อหน้าต่อตามันช่างปวดอุราพี่จ๋าอย่าทำสงสารหัวใจฉันเถิดยกให้ฉันเกิดเป็นหญิงตาดำดำไม่กล้าจะสร้างบาปสร้างกรรมหยุดเสียเถิดอย่าทำขอร่างเถิดคุณหัวใจบุญและพอแต่มองเห็นคุณฉันต้องใจอ่อนหัวใจบุญและพอแต่มองเห็นคุณฉันต้องใจอ่อนเป็นหนาวหนาวหอนหอนคือไข่หอมน้ำปล่อยไปไม่เห็นพออยู่ทั้งทั้งที่รู้เขาทำย่ำยีหัวใจไม่เบื่อเขาสักทีอย่างว่าเขาดีทนได้ทนไป พี่จ๋าจงบอกน้องแก้วทำอย่างที่แล้วทำเพื่ออะไรความกันอย่างสะสมใจมันแกล้งจะให้น้องตายทั้งเป็นอยากเห็นหัวใจพันผูกมันบอกไม่ถูกไม่รู้เป็นอย่างไร อยากหนีไปให้ไกลๆคำน้ำขาไฟขาผีบินบนหัวจะโยนหัวจะโยนมาเหลืออดและท่อนละพ่ออยากห่วงเสียสวงนั่งบ่ห่วงดอกอ้ายใครหน่าอยากควงคิดกว้างๆถ้าควงใส่เต็มตาคิดกว้างๆถ้าควงใส่เต็มตาพ่ออยากหาปืนยิงให้หมิ่นลงเดอายให้หมิ่นลงเดอาย โอ้ยได้เชยนาฬิกาเป็นเวลาสามทุ่มสมบูรณ์โดยสารว่าได้ออกบ้านแต่พารถสิใบข้างหน้าผ้าใหญ่ใส่กุ้งหญิงลูกทุ่งคนหนึ่งคือฉันบ่เคยฝันเมืองกรุงแต่ต้องไปวันนี้ขอไก่นี้ได้บ่ฟังไผหามเพราะภาษาราคามทำให้น้องเขอคุณใจต้องจิตชีบุญเพราะเขาเขาแต่งงานสาวพาล้านตาเดี๋ยวมองดูน้ำในบึงสันแควสะแด่ชายเอ่ยพอรักเมืองกลับแล้วลาเจ้าเวเตเวนลมเย็นพัดมาปลิวแผ่วขอลาแล้วถิ่นบึงพาลานอยู่ไปมันแสนทรมานและทั้งสถานไม่เห็นสักหลักเมืองเหลืออีกห้านาทีจากที่นี้ถึงใจกุนเคียงพอดีเสียงรถติดเครื่องจะพ่อหลักเมืองลูกจากก่อนนะหยิบผ้าขึ้นมาเช็ดน้ำตาลูกหลานขอลาจงตามกุ้มภัย รถเครื่องออกไปอดไม่ได้เลี้ยวหลังขึ้นมา โถใจข้าเอ๋ยนั่งเฉยๆมันก็หวาดผวา เมื่อรถผ่านสารคามเหลือแต่น้ำเป็นอดีตแล้วนะเมื่อไปเห็นมันคงเศร้าเมื่อไปเห็นมันคงเศร้าเพราะคิดถึงเจ้าคนที่เคยสัญญา ขอไต่หน้าหวังสิไปแก่ตาคนที่น้องหักแกนตัดสิใจให้แน่นเอาความแค้นทับถมเล่นเล่นมมไก่เข็ดมังเกินบังเอิญถึงสารคามบอดอีนางเคยช้ำเหมือนกรรมเหมือนเวรตามติดไม่อยากคิดอดไม่ได้เสียเลยกุ้มใจให้เหลือที่จะเอ่ยถิ่นนี้เอ่ยเป็นอดีตของเราเมื่อครั้งยังรักกันอยู่ใครก็รู้เรารักกันไม่เบาเดี๋ยวนี้เป็นอดีตเก่าๆละไว้เพียงเงาเป็นที่เตือนใจ มองเห็นต้นคุณเคยเล่นลมเย็นๆใกล้กุดนางใหญ่เดี๋ยวนี้พี่คงมีแฟนใหม่น้องนางเดินให้บนเบาะรถทัวร์หัวใจมั่วปวดสายตามั่วสองข้างรถแลนหัวใจมั่วปวดสายตามั่วสองข้างรถแลนแล้วไพ่ฝันช้ำๆเข้าเขาสู่กรุงจะมุ่งเข้าสู่เมืองหลวงจากคนหลวงถึงบอระบือพ้นเขตสารคามเล่าคือข้างหน้านั้นหรือบ้านไผ่เมืองพล สีดาตลาดแค่โคราชคนฉลาดเมืองแม่ยาอาโมรถทัวร์หลายคันจัดโกพักเมืองยาโมกินข้าวชั่วคราวจากนั้นสูงเนินสีคิวปากช่องตรงเลี้ยวเข้าสระบุรีในรถหลับไม่ลงสักทีอีกคิดถึงคนที่เขากำลังแต่งงานบ้านไดนอพ่อไปถึงเมืองหลวงสี่เหลี่ยมเรื่องค่ะคุณบ้านไดนอพ่อไปถึงเมืองหลวงสี่เหลี่ยมเรื่องค่ะคุณขอให้คุณพระเจ้านำเฝ้ารักษาให้ผู้ขาลืมสิ่งหมอมองถึงบ่มีเงินทองแต่ให้ลืมความกลุ่มแต่ให้ลืมความกลุ่ม